ปริศนาเมืองกลางป่ากับอาถรรพ์ป่า ก่อนรับฟังอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ณ เมืองเล็กๆ ใกล้ป่าลึกลับ นบ นักสำรวจหนุ่มผู้หลงใหลในความลึกลับของธรรมชาติ กำลังเตรียมตัวออกเดินทางสู่ป่าลึกลับ ที่คนในเมืองเล่าขานกันว่า เป็นที่ตั้งของเมืองลึกลับที่ไม่มีใครเคยกลับมาได้เมื่อเข้าไป นบตัดสินใจที่จะค้นหาความจริงเกี่ยวกับเมืองนี้ การเดินทางครั้งนี้ นบไม่ได้เดินทางเพียงคนเดียว พลอย แฟนสาวของนบที่เป็นนักโบราณคดี ก็ตัดสินใจร่วมเดินทางด้วยเช่นกัน เธอมีความสนใจในการศึกษาประวัติศาสตร์และโบราณคดีของพื้นที่นี้ คุณปู่ทอง ชายชราที่เคยเป็นนักสำรวจและมีความรู้เกี่ยวกับตำนานของป่า ก็อาสาเป็นไกด์นำทางให้พวกเขา คุณปู่ทองเล่าเรื่องราวและตำนานต่างๆ เกี่ยวกับป่า ทำให้นบและพลอยรู้สึกถึงความลึกลับและอาถรรพ์ของป่ามากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนออกเดินทาง นบและพลอยพบกับเจมส์นักข่าวที่กำลังทำสารคดีเกี่ยวกับป่าลึกลับ เจมส์ขอร่วมเดินทางด้วย เพื่อต้องการหาความจริงเกี่ยวกับเมืองในป่า นบและพลอยยอมรับเจมส์เข้าร่วมการเดินทาง ระหว่างทางคุณปู่ทองเล่าเรื่องราวของตำนานป่าให้ทุกคนฟัง เขาเล่าว่าป่านี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของชุมชนที่เจริญรุ่งเรือง แต่เนื่องจากเหตุการณ์บางอย่างทำให้เมืองนั้นถูกลบล้าง และกลายเป็นเมืองลึกลับที่ไม่เคยมีใครสามารถกลับออกมาได้ คุณปู่ทองยังเล่าอีกว่ามีวิญญาณและอาถรรพ์ที่ยังคงอยู่ในป่า นบ พลอย เจมส์ และคุณปู่ทอง เริ่มเดินทางเข้าสู่ป่าลึก เส้นทางเต็มไปด้วยความลำบากและอุปสรรค พวกเขาเดินผ่านป่าที่หนาแน่น เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และต้องเผชิญกับสัตว์ป่าที่ดุร้าย แต่พวกเขายังมุ่งมั่นที่จะค้นหาความจริงเกี่ยวกับเมืองลึกลับ ในขณะที่พวกเขาเดินทางเข้าไปในป่า ความรู้สึกถึงอาถรรพ์และความลึกลับของป่าก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบในป่า และเห็นเงาลึกลับที่เคลื่อนไหวอยู่รอบๆ พวกเขารู้สึกว่ามีบางอย่างที่ไม่ธรรมดากำลังเฝ้าดูพวกเขาอยู่ นบ พลอย เจมส์ และคุณปู่ทอง เดินทางผ่านป่าลึกที่เต็มไปด้วยอันตรายและสิ่งลึกลับ เมื่อเดินทางมาถึงหมู่บ้านกลางป่าที่ถูกซ่อนอยู่ พวกเขาพบว่าหมู่บ้านนี้บรรยากาศที่น่าขนลุกและเงียบสงบอย่างน่าประหลาด ชาวบ้านที่นี่ดูมีท่าทางหวาดกลัว และหลีกเลี่ยงการพูดคุยกับคนแปลกหน้า นบและคณะเข้ามาในหมู่บ้านและพบกับแม่เฒ่าที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน แม่เฒ่ามีใบหน้าที่เคร่งขรึมและแฝงไปด้วยความลึกลับ นางเตือนนบและพลอยถึงอันตรายที่รออยู่ข้างหน้าในป่าลึก นางเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอาถรรพ์และวิญญาณที่คอยเฝ้ารอคนที่กล้าหาญเข้ามาในป่า และบอกว่าหลายคนที่พยายามสำรวจเมืองลึกลับนั้นไม่เคยกลับมาอีกเลย ดวงดาว เด็กหญิงตัวเล็กที่เติบโตในหมู่บ้าน เข้ามาพบกับนบและคณะ ดวงดาวเป็นเด็กที่มีความอยากรู้และกล้าหาญ เธอเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองลึกลับที่เคยได้ยินจากคุณปู่ของเธอ ซึ่งเป็นเรื่องที่เธอหลงใหลมาตั้งแต่เด็ก ดวงดาวเสนอตัวเป็นไกด์นำทางและช่วยแนะนำทางไปยังเมืองลึกลับ นบและคณะตัดสินใจรับคำแนะนำจากดวงดาวและเตรียมตัวออกเดินทางต่อ คุณปู่ทองเริ่มสังเกตเห็นว่าวิญญาณและอาถรรพ์ในป่านี้เริ่มมีอิทธิพลมากขึ้น ทำให้ทุกคนต้องระวังตัวมากขึ้น พวกเขาพบกับชาวบ้านคนอื่นๆ ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์แปลกๆ ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน และบอกว่ามีบางสิ่งที่ไม่ธรรมดากำลังเฝ้าดูพวกเขาอยู่ ในระหว่างที่นบและคณะเตรียมตัวเดินทางต่อ พวกเขาเริ่มสังเกตเห็นเหตุการณ์แปลกๆ ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน เช่น เสียงกระซิบที่ไม่มีต้นเหตุ รอยเท้าของสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จัก และเงาลึกลับที่ผ่านไปมา การเดินทางนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความกลัว แต่พวกเขายังคงมุ่งมั่นที่จะค้นหาความจริงเกี่ยวกับเมืองลึกลับนี้ นบ พลอย เจมส์ คุณปู่ทอง และดวงดาว เริ่มเดินทางออกจากหมู่บ้านและมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึก พวกเขารู้สึกถึงอาถรรพ์และพลังลึกลับที่คอยเฝ้าดูพวกเขาอยู่ ทุกคนต้องร่วมมือกันเพื่อเผชิญหน้ากับอันตรายและความลึกลับที่รออยู่ข้างหน้า หลังจากออกจากหมู่บ้านกลางป่า นบ พลอย เจมส์ คุณปู่ทอง และดวงดาว เดินทางลึกเข้าไปในป่าที่มืดมน เต็มไปด้วยความลึกลับและบรรยากาศรอบๆ เริ่มหนาวเย็นและมีหมอกหนาที่ปกคลุมไปทั่ว ทำให้การมองเห็นยากขึ้น พวกเขาต้องพยายามหาทางผ่านป่าที่มีต้นไม้หนาแน่นและทางเดินที่ขรุขระ ในระหว่างการเดินทาง ทุกคนเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ เช่นเสียงกระซิบที่ดูเหมือนจะมาจากรอบๆตัวพวกเขา รอยเท้าของสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักปรากฏขึ้นบนพื้น และเงาลึกลับที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วผ่านพวกเขาไป เสียงกระซิบเหล่านี้ดูเหมือนจะบอกให้พวกเขาหยุดและกลับไป แต่พวกเขายังคงมุ่งมั่นที่จะค้นหาความจริงเกี่ยวกับเมืองลึกลับนี้ การเดินทาง ลึกเข้าไปในป่า ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงอาถรรพ์และความลึกลับที่คอยเฝ้าดูพวกเขาอยู่ คุณปู่ทองเริ่มเล่าเรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับตำนานของป่า และเตือนว่าวิญญาณที่คอยเฝ้าดูและปกป้องเมืองลึกลับนั้น พวกเขาอาจจะต้องเผชิญหน้ากับอันตรายและสิ่งที่ไม่ธรรมดา เมื่อกลางคืนมาเยือนและหมอกหนาทวีความหนาแน่นขึ้น พวกเขาตัดสินใจตั้งแคมป์เพื่อพักผ่อนก่อนที่จะเดินทางต่อไปในวันถัดไป ในขณะที่พวกเขาพักผ่อน เจมส์ได้ยินเสียงกระซิบที่ดังขึ้นจากรอบๆ เขาจึงตัดสินใจลุกขึ้นมาตรวจสอบ พบว่ามีเงาลึกลับที่กำลังเฝ้าดูพวกเขาอยู่ เจมส์พยายามถ่ายภาพเงานั้น แต่เมื่อเขาถ่ายภาพได้ เงานั้นก็หายไปอย่างรวดเร็ว รุ่งเช้า นพ พลอย เจมส์ คุณปู่ทอง และดวงดาว เตรียมตัวออกเดินทาง แต่พบว่ามีรอยเท้าของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ไม่รู้จักปรากฏขึ้นรอบๆแคมป์ของพวกเขา รอยเท้าเหล่านี้ดูเหมือนจะพยายามมาเข้าใกล้ แต่ก็หยุดอยู่ห่างๆ ทุกคนรู้สึกถึงความน่ากลัวและอันตรายที่กำลังเฝ้าดูพวกเขาอยู่ ในขณะระหว่างการเดินทางต่อไปของพวกเขา พบกับทางเดินที่มีแสงไฟลึกลับที่ส่องสว่างขึ้นมากลางป่า แสงไฟนี้ดูเหมือนจะนำทางพวกเขาไปยังเมืองลึกลับ แต่พวกเขารู้สึกถึงอาถรรพ์และความลึกลับที่ซ่อนอยู่ พวกเขาต้องตัดสินใจว่าจะเดินทางตามแสงนี้ หรือจะหาทางอื่นเพื่อเข้าถึงเมืองลึกลับ นบและคณะตัดสินใจที่จะเดินทางตามแสงไฟ และในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงทางเข้าของเมืองลึกลับที่ซ่อนอยู่ในป่า พวกเขานั้นเห็นประตูหินขนาดใหญ่ที่มีลวดลายและสัญลักษณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน พวกเขารู้สึกถึงความหวาดกลัวและความตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน นบ พลอย เจมส์ และคุณปู่ทอง ดวงดาวยืนอยู่หน้าประตูขนาดใหญ่ พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับความลึกลับและอาถรรพ์ที่รออยู่ในเมืองลึกลับ พวกเขาจะต้องเดินรวมพลังกัน และใช้ความรู้ความสามารถทั้งหมดที่มีเพื่อค้นหาความจริง และการรอดพ้นจากอันตรายที่รออยู่ข้างหน้า เมื่อก้าวผ่านประตูหินขนาดใหญ่ พวกเขาเข้าสู่เมืองที่ซ่อนอยู่ในป่า เมืองนี้เต็มไปด้วยซากอาคารเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้าง และถนนหินที่ถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และต้นไม้ เมืองนี้ดูเหมือนจะหยุดเวลาไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงอยู่ในสภาพเดิม เหมือนกับว่าชาวเมืองได้หายไปอย่างฉับพลัน นบและคณะเริ่มสำรวจเมืองอย่างระมัดระวัง พวกเขาเดินผ่านซากปรักหักพังของอาคาร และพบว่าสถานที่นี้น่าสนใจหลายแห่ง เช่น วัดโบราณที่มีภาพแกะสลักลึกลับ และห้องสมุดที่มีหนังสือเก่าๆ ที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองนี้ พวกเขาพบว่ามีการบันทึกเรื่องราวของเมืองนี้ที่บอกถึงการเจริญรุ่งเรืองและการล่มสลายของมัน ในขณะที่พลอยและเจมส์สำรวจห้องสมุด พวกเขาพบว่าหนังสือและเอกสารที่บอกถึงเรื่องราวของเมืองในอดีตและเหตุการณ์ที่ทำให้เมืองนี้กลายเป็นเมืองอาถรรพ์ หนังสือเหล่านี้บอกว่าเมืองนี้เคยเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองและมีผู้คนอาศัยอยู่มากมาย แต่นอกจากมีการทดลองทางเวทมนต์ที่ผิดพลาดทำให้วิญญาณและพลังลึกลับเข้ามาครอบครองเมือง ในขณะเดียวกัน นบและคุณปู่ทองได้พบกับหอคอยสูงที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง พวกเขาตัดสินใจปีนขึ้นไปบนหอคอยเพื่อดูทิวทัศน์และหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเมืองลึกลับนี้ เมื่อขึ้นไปถึงยอดหอคอย พวกเขามองเห็นทิวทัศน์ของเมืองและป่าที่รายล้อมเมือง แต่พวกเขาก็เห็นเงาลึกลับที่เคลื่อนไหวอยู่รอบๆเมือง ดูเหมือนกับว่ามีวิญญาณที่กำลังเฝ้าดูพวกเขา ดวงดาวที่เริ่มสำรวจบริเวณรอบๆ พบกับซากปรักหักพังของบ้านหลังหนึ่ง และได้ยินเสียงกระซิบที่ดูเหมือนจะมาจากวิญญาณที่เคยอาศัยอยู่ในเมืองนี้ ดวงดาวพบกับวิญญาณของเด็กหญิงที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความลึกลับของเมือง และบอกให้ดวงดาวรู้ว่ามีทางที่จะปลดปล่อยวิญญาณและยกเลิกอาถรรพ์ที่ครอบครองเมืองนี้ นบ พลอย เจมส์ คุณปู่ทอง และดวงดาว รวมตัวกันและเริ่มวางแผนเพื่อค้นหาความลึกลับ และวิธีการที่จะปลดปล่อยวิญญาณและยกเลิกอาถรรพ์ในเมืองลึกลับนี้ พวกเขาพบว่าเมืองนี้มีการทดลองทางเวทมนต์ที่มีความผิดพลาด ซึ่งเป็นต้นเหตุของอาถรรพ์ที่ครอบครองเมือง พวกเขาต้องหาวิธีที่จะยกเลิกการทดลองและปลดปล่อยวิญญาณที่ติดอยู่ในเมือง ระหว่างการสำรวจและการค้นหาความจริง พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอันตรายต่างๆ เช่น กับดักโบราณที่ถูกซ่อนไว้ในเมือง วิญญาณที่มีอำนาจลึกลับ และพลังเวทมนต์ที่ยังคงมีอิทธิพลอยู่ในเมือง พวกเขาต้องร่วมมือกันและใช้ความรู้ความสามารถทั้งหมดที่มีเพื่อค้นหาความจริงและรอดพ้นจากอันตรายที่รออยู่ เมื่อทีมสำรวจรวมตัวกันที่หอคอยกลางเมือง นพและพลอยได้ศึกษาข้อมูลจากหนังสือและเอกสารที่พบในห้องสมุดโบราณ พวกเขาพบว่ามีบันทึกเกี่ยวกับการทดลองเวทมนตร์ที่ผิดพลาดและคำสาปที่ถูกใช้ในการปกครองเมือง เอกสารเหล่านี้บอกเล่าถึงพิธีกรรมที่สามารถยกเลิกคำสาปและปลดปล่อยวิญญาณที่ติดอยู่ในเมืองได้ ดวงดาวได้ยินเสียงกระซิบจากวิญญาณของเด็กหญิงที่เคยอาศัยอยู่ในเมืองนั้น เด็กหญิงบอกว่าพวกเขาจะต้องค้นหาสิ่งของพิเศษที่ใช้ในการทำพิธีและสถานที่ที่เหมาะสมในการทำพิธีนั้น คุณปู่ทองเสริมว่ามีหอคอยลึกลับในป่าลึกที่อาจเป็นสถานที่ที่พวกเขาต้องไป พลอย เจมส์ นพ และคุณปู่ทองเริ่มค้นหาสิ่งของที่จำเป็นสำหรับทำพิธีกรรม โดยพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคและกับดักที่ถูกซ่อนอยู่ทั่วเมือง ในระหว่างการค้นหา พวกเขาพบว่ามีวิญญาณที่คอยขัดขวางการเดินทางของพวกเขา ทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความท้าทายและความเสี่ยง ในที่สุด พวกเขาก็สามารถรวบรวมสิ่งของที่จำเป็น และเตรียมตัวออกเดินทางไปยังหอคอยลึกลับในป่าลึก พวกเขาเข้ามาถึงหอคอยนั้น พวกเขาพบว่าสถานที่นี้เต็มไปด้วยพลังเวทมนตร์ที่แข็งแกร่ง และมีวิญญาณเฝ้ารอพวกเขาอยู่ พวกเขารู้สึกถึงความตึงเครียดและความกลัว แต่ก็มีความหวังที่จะสามารถยกเลิกคำสาปและปลดปล่อยวิญญาณที่ติดอยู่ในเมืองได้ ในขณะระหว่างการทำพิธี พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากพลังเวทมนต์และวิญญาณที่ไม่ต้องการให้คำสาปถูกยกเลิก พวกเขาต้องใช้ความสามารถและความกล้าหาญของตนเองเพื่อเผชิญหน้ากับอันตรายและร่วมมือกันเพื่อทำพิธีให้สำเร็จ หลังจากผ่านอุปสรรคและความท้าทายต่างๆ ในที่สุดพิธีกรรมก็สำเร็จ พวกเขารู้สึกถึงพลังเวทมนต์ที่ถูกยกเลิกและวิญญาณที่ถูกปลดปล่อย เมืองลึกลับกลับสู่สภาพธรรมดา และเสียงกระซิบของวิญญาณที่เคยคอยขัดขวางก็หายไป นพ พลอย เจมส์ คุณปู่ทอง และดวงดาว รู้สึกถึงความสำเร็จและความโล่งใจที่สามารถถอนคำสาปและปลดปล่อยวิญญาณได้ พวกเขาตัดสินใจกลับไปยังหมู่บ้านกลางป่า และเล่าเรื่องราวการผจญภัยของพวกเขาให้ชาวบ้านฟัง เมื่อกลับถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงและความสงบสุขกลับมา ทุกคนขอบคุณนพและคณะสำหรับความกล้าหาญและความพยายามของพวกเขา นพและพลอยรู้สึกถึงความสำเร็จและความภาคภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาได้ทำ การผจญภัยครั้งนี้ทำให้พวกเขาเรียนรู้ถึงความสำคัญของการร่วมมือกันและความกล้าหาญ ในการผจญภัยกับอุปสรรค แม้ว่าพวกเขาต้องเผชิญกับอันตรายและความลึกลับ แต่พวกเขาก็สามารถค้นพบความจริงและกลับออกมาจากเมืองอาถรรพ์ได้ นบและพลอยรู้สึกถึงความสำเร็จและความภาคภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาได้ทำ พวกเขากลับไปยังเมืองใหญ่พร้อมกับประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือน และเจมส์ก็ได้เขียนบทความและสารคดีเกี่ยวกับผจญภัยในป่าลึกลับและเมืองอาถรรพ์นี้ การผจญภัยครั้งนี้ทำให้ทุกคนเรียนรู้ถึงความสำคัญของการร่วมมือกัน และความกล้าหาญในการผจญอุปสรรค แม้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับอันตรายและความลึกลับ แต่พวกเขาก็สามารถค้นพบความจริงและกลับออกมาจากเมืองอาถรรพ์ได้ ปริศนาเมืองกลางป่าและอาถรรพ์ป่าก็ได้จบลงแล้วนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ